กลับมาในช่วงที่ 3 ครับคุณผู้ชมยังอยู่กับผมการุณชางประยูนครับช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับหลายๆท่านนะครับก็เขียนคำถามกันเข้ามาครับมากทีเดียวครับพูดคุยในเรื่องของคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพก็ดีครับรวมถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ก็ดีครับเช่นเคยครับสำหรับ วิทยากรที่จะมาตอบคำถามให้เราในวันนี้ครับคนเดิมครับหน้าเดิมครับเภสัชกรหญิงณัฐธิดาจันทรวารีครับสวัสดีครับคุณนุกครับ
สวัสดีค่ะ
คุณนุกครับหลายๆคนเนี่ยนะครับถามคำถามเข้ามาเยอะมากแล้วก็พอเห็นช่วงนี้เนี่ยทุกคนก็พยายามส่งคำถามเข้ามาทางอีเมล
อืม
address เต็มไปหมดเลยวันนี้ผมก็คัดคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของเด็กๆน้องๆหนูๆทั้งนั้นเลยครับคุณนุก
ค่ะ ค่ะ
ไปคำถามแรกเลยดีกว่านะครับคำถามแรกครับ
ค่ะ
ถามว่าอย่างนี้ฮะลูกชายอายุ4ขวบไม่กินผักเลยนะครับ4ขวบไม่กินผักเลยท้องก็ผูกบ่อยเนี่ยนะครับจะให้น้องเนี่ยทานอะไรที่เสริมได้บ้างนอกเหนือจากผักนะครับคุณนุกครับ
จริงๆแล้วต้องบอกว่าเด็กบางคนเนี่ยค่ะไม่ทานผักแต่ว่าผลไม้เนี่ยก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีเหมือนกันเพราะว่าผลไม้เนี่ยก็อุดมไปด้วยไฟเบอร์ที่ดีมากๆเลยแต่ว่าถ้าทั้งผักแล้วผลไม้เนี่ยไม่ทานสักอย่างเลยแนะนำว่าให้ทานตัวไฟเบอร์เลยดีกว่าคือถ้ายังท้องผูกอยู่นะคะหรือว่าจะเป็นน้ำลูกพรุน
อืม ฮะ อืม ครับ
ก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันเพราะว่ารสชาติอร่อยทานง่ายแล้วก็อุดมด้วยไฟเบอร์ด้วยหรืออีกตัวหนึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเรานะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งมันก็คือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าไฟโตคิสนั่นเองตัวไฟโตคิสเนี่ยเหมือนเขาเอาผักผลไม้มาทำให้เป็นในรูปผงเสร็จแล้วก็มาแต่งรสแต่งกลิ่นเพื่อให้ดับกลิ่นผักผลไม้ที่เด็กๆเนี่ยไม่ชอบฉะนั้นเนี่ยรสชาติก็จะอร่อยสามารถรับประทานได้ง่ายรสชาติจะออกอมเปรี้ยวอมหวานนิดๆคือรสชาติแบบคล้ายๆเบอร์รี่ผลไม้รวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับ อื ม ครับ ครับก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นพวกกากใยอาหารอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ก็จะสามารถทานง่าย ใช่เพราะว่ามันคือผักผลไม้เนี่ยมาบดก็คือยังมีกากใยอาหารเนี่ยอยู่ในนั้นอยู่มีไฟเบอร์อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสามารถทำให้ระบบขับถ่ายเนี่ยดีขึ้นได้ค่ะ
ครับคุณนุกอย่างแตงโมอย่างงี้มีไฟเบอร์ไหม
มีเหมือนกันค่ะ
แตงโมก็มีเหมือนกันมีกากใยอาหารไหมครับ
ใช่ไฟเบอร์ก็ มีเหมือนกันใช่แต่ว่าถ้าน้องๆคุณหนูเนี่ยทั้งหลายเนี่ยสามารถรับประทานแตงโมได้แน่นอนว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีเพียงแต่ว่าการรับประทานผักผลไม้เนี่ยสำคัญมากๆเพราะว่าผักสีหนึ่งหรือว่าผักชนิดหนึ่งเนี่ยอาจจะมีแร่ธาตุหรือว่าวิตามินอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ
ครับ อืม อ๋อ
ฉะนั้นการรับประทานผักผลไม้เนี่ยควรจะเลือกรับประทานผักผลไม้ให้หลากหลาย
ครับ
คือปรับเปลี่ยนไปในทุกๆวันเพื่อที่จะได้รับสารอาหารแล้วก็วิตามินเกลือแร่ทั้งหลายเนี่ยครบถ้วนนะคะแต่ทีนี้ถ้าไม่สามารถรับประทานได้แบบนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็คือเป็นทางเลือกหนึ่งที่ดี
ครับ ครับ อืม ก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกอะนะครับเอาละครับคำถามนี้ก็ได้ตอบไปเรียบร้อยแล้วคำถามต่อไปเลยดีกว่านะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คำถามนี้ครับถามว่านะครับคุณแม่ถามว่าลูกไม่ชอบทานผักผลไม้เนี่ย
อืม
ถ้าทานอาหารเสริมเนี่ยมันจะทดแทนได้จริงๆหรือเปล่า
สามารถทดแทนได้อันนี้ตอบได้เลยค่ะเพราะว่า ณปัจจุบันนี้กรรมวิธีการผลิตต่างๆเนี่ยเขาพยายามคงคุณค่าของสารอาหารที่อยู่ในอาหารเหล่านั้นเนี่ยให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าพอผ่านกรรมวิธีเป็นสารสกัดออกมาแล้ววิตามินมันจะหายไปไหม
อืม ครับ อืมๆๆ ครับ
เกลือแร่มันจะหายไปไหมไฟเบอร์จะหายไปไหมคือไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้เพราะว่าการเขาเรียกว่าการสกัดออกมาเนี่ยเขาจะทำให้ได้ปริมาณผักผลไม้ในปริมาณที่เขาบอกไว้อยู่แล้วที่ฉลากนะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีมาตรฐานของมัน
หรือมันจะน้อยลงไหม อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าจะได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วนแน่นอน
อืม ครับคือในเรื่องของกระบวนการผลิตเนี่ยคือสะอาดปลอดภัยถูกต้องตามหลักอนามัย
อืม ใช่ค่ะ
ส่วนเรื่องของสารอาหารหรือสารสำคัญต่างๆก็มีตามที่ระบุอยู่ที่ฉลากข้างขวด
ใช่แล้วอืม
ครับคราวนี้คำถามต่อไปเลยนะครับคุณนุชครับคำถามจากคุณแม่ท่านนี้ถามว่าอยากให้ลูกทานอาหารเสริมแต่คราวนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตอนนี้เยอะมากไม่รู้ว่าจะเลือกตัวไหนดีมีวิธีการเลือกยังไงบ้างอะครับคุณนุชครับ
อืม ต้องบอกก่อนว่าคือต้องลองสังเกตดูว่าเด็กเนี่ย
อืม
น่าจะขาดสารอาหารอะไรเช่นเป็นเด็กที่ไม่ชอบทานเนื้อสัตว์กินแต่แป้งอย่างเดียวเลยแน่นอนว่าไม่ขาดคาร์โบไฮเดรตไม่ขาดน้ำตาลละ
ครับ อืม อา ครับ
ไม่ขาดพลังงานแต่ว่าจะขาดโปรตีน
อา
หรือว่าเป็นเด็กที่ไม่ชอบทานผักผลไม้อะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็อาจจะขาดในเรื่องของวิตามินเกลือแร่หรือเด็กบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบรับประทานนมไม่ชอบรับประทาน
ครับ อื ม
เขาเรียกว่าปลาตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะขาดในเรื่องของแคลเซียมไป
อา ครับ
นะคะก็ต้องดูว่าเด็กเนี่ยขาดสารอาหารในเรื่องไหนอย่างบางคนเนี่ยอาจจะเป็นป่วยบ่อยเช่นเป็นหวัดได้ง่าย
อืม อา
ไปเล่นข้างนอกเปียกฝนมาก็เป็นหวัดหรือว่าเป็นภูมิแพ้ง่ายเจอไรฝุ่นก็เป็นภูมิแพ้อะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของระบบภูมิต้านทานที่ไม่ดีซึ่งผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เสริมตรงนี้ก็จะเป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งแนะนำว่าให้คุณแม่ลองเลือกลองดูว่าเด็กเนี่ยมีปัญหาทางด้านไหนแต่การที่จะรับประทานอาหารเสริมเนี่ยไม่จำเป็นต้องรับประทานชนิดเดียวเท่านั้น
ครับ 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 อืม อื ม ครับ ครับ
สามารถรับประทานอาหารเสริมได้หลายชนิดรวมๆกันก็ได้
ทานหลายๆตัวมันไม่ตีกันเหรอคุณนุ
มันไม่ตีกันค่ะเหมือนกับเราทานหมูผักข้าวแล้วก็ผลไม้ภายในมื้อเดียว
อา อ๋อ
เออเราก็จะได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ตีกันอย่างแน่นอน
ครับ ครับ
สามารถรับประทานรวมกันได้ค่ะ
นั่นคือคุณแม่ต้องดูก่อนว่าลูกลูกของคุณแม่เนี่ยนะ
อืม
ป่วยบ่อยไหมแล้วถ้าป่วยป่วยเป็นอะไร
ใช่ค่ะ อืม
นะครับหรือว่าอาหารที่ลูกของคุณแม่ชอบทานเนี่ยลูกคุณแม่ไม่ค่อยทานอะไรก
อืม ใช็่ก็จะเสริมตัวนั้น
ต้องหาเสริมตัวนั้นเข้าไป
ใช่ค่ะหรือว่าการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายปกติไหมถ้าไม่ปกติเช่นส่วนสูงอย่างเช่นอายุ9ขวบควรจะสูงเนี่ยได้สักประมาณ130ถึง140 เซนติเมตรแต่ว่าลูกเนี่ยสูงแค่125 เอง
อืม เหรอครับ ครับ เดี๋ยวนะอันนี้ผู้หญิงผู้ชายคุณนุช
ผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะคะอันนี้พูดตามเกณฑ์แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเด็กผู้ชายจะตัวเล็กกว่าเด็กผู้หญิงในช่วงอายุประมาณนั้น9 ขวบอะไรเงี้ยค่ะเด็กๆอยู่
ครับ อืมๆๆ ครับ ครับ
ก็จะประมาณนี้ก็คือถ้าเตี้ยกว่าประมาณสูงได้แค่125เซนติเมตรอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะพิจารณาแคลเซียม
ครับ อา
เพราะว่าแคลเซียมเนี่ยช่วยในการเสริมสร้างกระดูกและฟันใช่ไหมคะก็จะทำให้กระดูกแข็งแรงแล้วก็ทำให้ส่วนสูงมากขึ้นด้วยอืม
ครับ ครับ ครับเดี๋ยวพอโตมาเป็นผู้ใหญ่ปั๊บบางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมฉันไม่สูงแล้ว
ใช่
บางคนพอถามปั๊บมีข้อแก้ตัวนะคุณนุกนะ
ต้อง อะไรเหรอคะ
เขาบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยสูงมาโดยตลอดแต่พออายุมากขึ้นปั๊บเป็นคนกลัวความสูง
อืม อ๋อก็เลยหยุดสูง
เลยหยุดสูง <chuckles> เลยสูงแค่นั้นเลยหยุดสูงสูงแค่นั้นเองเอาไปคำถามต่อไปดีกว่าครับ
เยี่ยม <chuckles> ค่ะ
นะครับคำถามจากคุณแม่ท่านนี้ถามว่าลูกสาวเนี่ยตอนนี้อายุ11ปีแล้ว
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าตัวยังไม่สูงเนี่ยพูดเรื่องความสูงเอาเรื่องความสูงมาถามมาเลยนะฮะตัวยังไม่สูงครับนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าคุณแม่บอกว่าตัวเตี้ยที่สุดในชั้นเรียนด้วยนะครับคุณแม่เนี่ยกังวลใจมากมีวิธีทำอย่างไรให้ลูกเนี่ยลูกสาวสูงขึ้นอีกได้ไหมคะ11ปีแล้ว
อา มาเลย <chuckles> อืม ต้องลองดูกิจกรรมของเด็กด้วยค่ะคือมันมีหลายอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของส่วนสูงนะคะหนึ่งเลยคือเรื่องของพันธุกรรม
อืม ครับ อืม
เช่นถ้าคุณพ่อคุณแม่เป็นคนที่ไม่ได้ตัวสูงเนี่ยแน่นอนว่าลูกที่ออกมาเนี่ยก็อาจจะตัวไม่ได้สูงมากนักเพราะฉะนั้นเราก็ต้องโด๊ปกันอย่างเต็มที่คือใส่สารอาหารให้เต็มที่เลยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแคลเซียมคือต้องรับประทานแคลเซียมเสริมอย่างแน่นอน
ครับ อา ครับ ครับ อา จริงๆแล้วคือแคลเซียมนี่ช่วยให้สูงได้ใช่ไหมคุณนุช
ใช่ช่วยให้สูงได้ค่ะ ที่สำคัญคือมันต้องรับประทานให้ได้ปริมาณที่พอเหมาะ
เอออย่างสมมุติว่าน้อง11อย่างเงี้ย
น้อง11
น้องสามารถสูงได้ถึงอายุประมาณเท่าไรคุณนุช
อันนี้น้อง 11 แถมเป็นผู้หญิงด้วยช่ว่ง
ใช
11 ขวบของเด็กผู้หญิงเนี่ยเป็นช่วงที่เรียกว่าเป็น
ครับ
growth spurt หรือว่าเป็นช่วงที่เติบโตอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้สำคัญมากที่เราจะต้องโดบใส่สารอาหารไปให้เด็กอย่างเต็มที่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อา อา อาๆๆๆครับ
ช่วงนี้เนี่ยต้องได้แคลเซียมประมาณวันละประมาณ 1,200 มิลลิกรัม
โอ้1,200เหรอ
ใช่ ถ้าจะรับประทานเป็นแบบแคลซีนเนี่ยก็คือให้ได้ประมาณวันละ
ครับ
20 เม็ดขึ้นไป
อืม
ผลิตภัณฑ์แคลซีนของเราหรือว่าถ้าจะเป็นในเรื่องของแคลเซียมถ้าเด็ก 11 ขวบสามารถทานแคลเซียมเม็ดได้แล้ว
ครับ อืม
ไม่ชอบเคี้ยวขนมแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถทานแคลดีแมคของเราได้
ครับ อืม
ก็เน้นเป็นแคลดีแมค600 ไปเลยรับประทานวันละ
ครับ
1-2 เม็ดเลยขึ้นอยู่กับว่ารับประทานดื่มนมมากน้อยแค่ไหน
ครับ ครับ
ถ้าดื่มนมไม่ดื่มนมเลยอย่างเงี้ยก็คือทานแคลดีแมค600
ครับ
มิลลิกรัม2 เม็ดไปเลย
อืม
เช้าเย็นไปอะไรเงี้ยค่ะก็จะสามารถช่วยได้
ครับ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือเด็กเนี่ยจะสูงไม่เต็มที่เลยถ้าได้แคลเซียมอย่างเดียวแล้วขาดวิตามินและเกลือแร่
ครับ
เพราะว่าวิตามินดีก็ช่วยในการดูดซึมของแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็แร่ธาตุอื่นๆเนี่ยยังช่วยในการเสริมสร้างกระดูกด้วยอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่รับประทานผักผลไม้แน่นอนว่าส่วนสูงเนี่ยถึงได้แคลเซียมแค่ไหนก็จะไม่สูงเท่าที่ควร
ครับ ครับ อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะได้รับประทานผักผลไม้อย่างเต็มที่ด้วยค่ะ
ครับจริงๆการได้แคลเซียมเยอะๆเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับคุณนุ๊กครับต้องมีการออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยไหมครับ
อืม แน่นอน อันนี้กำลังจะพูดถึงพอดีเลยว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการออกกำลังกายก็มีผลเหมือนกันยิ่งถ้าเป็นการออกกำลังกายที่ได้ยืดกล้ามเนื้อยืดตัวเนี่ยหรือ
อืม ครับ ครับ
มีการเขาเรียกว่าอะไรมีการวิ่งมีการทำให้เกิดเมตาบอลิซึมในร่างกายหรือกระบวนการในร่างกายที่ปกติเนี่ย
อา ครับ ครับ
การพัฒนาการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ
ครับอย่างเช่นกีฬายกตัวอย่างถ้า11
อืม
ปีแล้วยังไม่ค่อยสูงถ้าคุณนุ๊กบอกว่าทานแคลเซียมประมาณสัก1,200นะครับว่ายน้ำอืม
อืม ใช่ค่ะ ว่ายน้ำบาสเกตบอล
อย่างงี้ช่วยได้
อะไรอย่างงี้ช่วยได้ใช่
คุณนุ๊กแต่ผมเคยไปอ่านเจอในเว็บไซต์ก็ดีในหนังสือบางเล่มก็ดีเนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ
ถ้าได้รับแคลเซียมที่มากเกินไปอะมันจะมีอันตรายนี่มันจริงไหมคุณนุ๊ก
อืม แคลเซียมมากเกินไปอันตรายที่จะเกิดขึ้นคือ side effect หรือว่าผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นมีอย่างเดียวคือเรื่องของการท้องผูก
อ๋อ
คือมันอาจจะทำให้ท้องผูกได้นั่นเองค่ะแต่ว่า
ครับ
ในเรื่องของการท้องผูกเนี่ยมันก็เกี่ยวเนื่องกับในเรื่องของ รับประทานไฟเบอร์ผักผลไม้มากน้อยแค่ไหนคือถ้าเป็นคนรับประทานผักผลไม้ในปริมาณที่พอเหมาะอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยแล้วที่สำคัญคือแคลดีแมกของเรามีสารที่เรียกว่าแมกนีเซียมอยู่
เออ ครับ ครับ อา
ซึ่งแมกนีเซียมเนี่ย ในวงการแพทย์นะคะบางทีใช้เป็นยาระบายอ่อนๆด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องกับความกังวลเรื่องการท้องผูกเนี่ยก็จะหมดไปได้เพราะว่าเราใส่แมกนีเซียมลงไปด้วยคือแมกนีเซียมช่วยในการเสริมสร้างกระดูกและฟันด้วยแล้วก็ช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายด้วยค่ะ
ครับ ครับ อืม อ๋อแค่นั้นเองนะครับเพราะคุณนุ๊กบอกทาน1,200อย่างเงี้ยสมมุติว่าอาหารแต่ละมื้อที่เราทานเขาบอกใน3มื้อเนี่ยนะครับที่เราทานเขาบอกได้ประมาณ200ได้ใช่ไหมครับ
อืม อืม ขึ้นอยู่กับ
อาหารที่ทานอีกใช่ไหม
อาหารใช่ว่าเป็นอาหารชนิดไหนบางทีเนี่ยน้อยมากๆโดยเฉพาะในคนในเมืองอะค่ะต้องบอกว่า
ครับ
ปลาเนี่ยไม่ค่อยกินเลยหายากมากกินแต่เนื้อหมูเนื้อไก่ใช่ไหมอันนั้นจะแคลเซียมน้อยมากเขาบอกว่าคนเราเนี่ยในเมืองนะคะมื้อหนึ่งเนี่ยได้แคลเซียมไม่ถึง100มิลลิกรัมด้วยซ้ำใช่คนในเมืองใช่
เออใช่ๆๆๆๆๆ ในเมืองนะ เออใช่ปลาไม่ค่อยทาน
ปลาไม่ค่อยทานปลาตัวเล็กกรอบๆทอดกรอบเนี่ยไม่ค่อยทาน
อืม อืม
ซึ่งปลาตัวเล็กทอดกรอบเนี่ยจะมีแคลเซียมสูงหรือปลาร้าอย่างเงี้ยค่ะมีแคลเซียมสูงคนในเมืองก็ไม่ชอบรับประทานอืม
ครับ ครับ ครับไม่แน่นะบางคนที่ดูรายการอยู่อาจจะชอบทานปลาร้าก็ได้นะ
ดูอยู่อาจจะแบบ <chuckles> กำลังจกอยู่เลย
<laughs> กำลังจกอยู่เอ๊ะเขาบอกอยากได้แคลเซียมจะต้องวันหนึ่งประมาณ7ช้อนใช่ไหมครับ7ตัว
<chuckles> อ๋อปลาร้าเจ็ดตัว
ปลาร้า7 ตัวถึงจะได้แคลเซียมที่ร่างกายต้องการเพียงพอเอาไปคำถามต่อไปดีกว่าครับ
เยอะไป ค่ะ
คำถามข้อต่อไปครับคุณนุ๊กครับคุณแม่ท่านนี้ถามว่ารู้สึกว่าลูกมีพัฒนาการช้า
อืม
นะครับตอนนี้ลูก3ขวบแล้วยังพูดไม่ได้เลย ยังพูดไม่ได้เลยนะฮะมีวิธีการอย่างไรจะช่วยในเรื่องของพัฒนาการของลูกได้บ้างคะ
อืม ลูก3ขวบแล้วยังพูดไม่ได้ต้องเรียกว่า
จริงๆต้องอ้อแอ้อะไรได้บ้างนะ
ใช่ค่อนข้างอันตรายนะคะแนะนำว่าให้ไปหากุมารเขาเรียกว่าอะไรกุมารแพทย์
อืม กุมารแพทย์
หรือว่าหมอเด็กดีกว่า
ครับ
ไปหาหมอเด็กดีกว่าลองปรึกษาดูว่า
ครับ
มันเกิดจากอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมันช่วยในการบำรุงสมองก็จริงแต่ว่าถ้าอายุ3ขวบแล้วเนี่ยซึ่งถือว่าควรจะพูดได้แล้วเดินได้แล้ววิ่งได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ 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 ครับ
ถ้ายังไม่พูดเนี่ยแนะนำว่าไปหาคุณหมอดีกว่าอืม
ครับ บางทีพูดช้าอาจจะมีหลายสาเหตุ
ค่อนข้างมีความเสี่ยงใช่
เช่นเช่นผมเคยเจอบางเคสอะคุณนุ๊กเขาบอกว่าปล่อยเลี้ยงลูกกับทีวีอย่างเดียว
เอ
ลูกก็จะไม่มีปฏิสัมพันธ์กับ
คน
คนจริงๆอย่างเงี้ยครับจะรู้สึกว่ามีความสุขกับการที่ใช่จะพูดช้า
ใช่ ก็จะพูดช้าใช่ไหมคะจะไม่พูดหรือเด็กบางคนอาจจะมีพัฒนาการทางด้านสมองที่ช้าแต่เราไม่สามารถดูได้ด้วยตาเปล่า
ครับ อืม
คือมองไปเนี่ยไม่ออกหรอกคือหน้าตาปกติดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็มีผลเหมือนกันหรือผลทางระบบประสาทซึ่งมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากในเรื่องของพัฒนาการทางด้านสมองโดยเฉพาะในเรื่องของถ้า3ขวบแล้วยังไม่พูดเนี่ยแนะนำปรึกษาหมอเลย
อืม อื มๆๆๆๆ ครับ นั่นน่ะน่ากลัวนะ น่ากลัว
ดีกว่าค่ะ
ครับอะคำถามสุดท้ายครับจากคุณผู้ชมครับถามว่าลูกเป็นหวัดบ่อยมีน้ำมูกไหลแสบตาแต่ไม่อยากให้กินยาบ่อยๆมีสารอาหารอะไรที่แนะนำบ้างไหมคะหรือจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ลูกเป็นพิเศษได้อย่างไร
ค่ะ ค่ะถ้าบอกว่าเป็นหวัดบ่อยเนี่ยบางทีหวัดบางคนบอกว่าหวัดเนี่ยจริงๆแล้วถ้าพูดถึงหวัดมันหมายถึงการที่เราติดเชื้อไวรัสแล้วเกิดอาการหวัดขึ้นบางคนประกอบด้วยไข้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะเกิดจากการติดเชื้อไวรัสแต่ว่ามันจะมีหวัดอีกอันนึงที่คนไทยชอบบอกว่าเป็นหวัดเป็นหวัดแต่จริงๆแล้วมันคืออาการของโรคภูมิแพ้ทางเดินหายใจ
ครับ อา ครับ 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 อาๆ อา
หมายความว่าไงเจอบางคนแพ้ไรฝุ่นเจอไรฝุ่นปุ๊บน้ำมูกไหลน้ำตาไหลแสบตาหรือบางคนเนี่ยเจอ
ครับ น้ำมูกไหล อืม
แพ้อะไรอีกดีล่ะแพ้
แพ้ละอองเกสรดอกไม้อืม
ละอองเกสรดอกไม้ก็จะทำให้เกิดอาการนี้ได้เหมือนกันคือคันตาแสบตาน้ำมูกไหลอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้องลองสังเกตดูว่าหวัดเนี่ยมันเกิดจากอะไรจริงๆคือเป็นหวัดจริงๆหรือว่าเป็นอาการของโรคภูมิแพ้ถ้าเป็นอาการของโรคภูมิแพ้ให้หลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้
ครับ ครับ อืม ภูมิแพ้ ครับ
แต่ว่ามันจะมีสารอาหารบางตัวที่
ครับ
สามารถบอกว่าปรับสมดุลในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันได้หมายความว่าถ้าระบบภูมิคุ้มกันมันไวเกินไปก็ทำให้มันช้าลงได้
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าเรื่องของอาการแพ้คือระบบภูมิคุ้มกันที่ไวเกินไปนั่นเองแต่ว่าถ้าภูมิคุ้มกันเนี่ยน้อยเกินไปไม่แข็งแรงมันก็จะเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของเรา
อืม ครับ อืม
ก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นติดเชื้อได้น้อยลง
ครับ ครับ
อะไรประมาณนี้ค่ะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องอายุโตหน่อยแล้วสัก 12-13 ขวบขึ้นไปแล้วเนี่ยสามารถรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบต้าพลูคาวได้เพราะว่ามีทั้งเบต้ากลูแคนแล้วก็พลูคาวอยู่ในตัวเดียวกันช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็ช่วยในเรื่องของการควบคุมโรคภูมิแพ้ด้วยอะค่ะ
ครับ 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 เอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในเรื่องของเบต้าพลูคาวดีกว่า
ได้ค่ะ
นะครับหรือ เบต้ากลูแคนหรือว่าพลูคาวที่คุณนุกเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันครู่หนึ่งก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันต่อครับพักกันครู่เดียวครับ
ได้ค่ะ ค่ะ